Anything you cannot control is teaching you how to let it go เริ่มต้นนะคะด้วยวลีนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ความหมายก็แปลง่ายๆนะคะที่แปลว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้นะคะมันกำลังจะสอนคุณว่าจะทำอย่างไรนะคะที่จะทำให้มันออกนะคะเขาเรียกว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะคะแล้วก็เอามันออกไปซะนะคะเราสามารถควบคุมนะคะเฉพาะตัวเราที่ควบคุมได้เท่านั้นนะในสิ่งที่เราจะต้องควบคุมให้ได้เราต้องฝึกนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกัปตันนะคะในการที่จะชัดเจนในการควบคุมให้นะคะการเครื่องบินของเราเนี่ยนะคะอยู่ในพิกัดที่ปลอดภัยและพาผู้โดยสารนะคะไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนี่คือนะคะลักษณะของการเป็นผู้ที่จะควบคุมชีวิตนะด้วยการใช้จิตสำนึกเราเนาะดังนั้นวันนี้เนี่ยหัวข้อนะคะค่อนข้างจะยาวนิดนึงแต่ก็จะจับนะคะในเรื่องราวของการให้กำลังใจว่าเราจะกลับเข้ามาควบคุมเฉพาะสิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเรานั่นเองค่ะวันนี้เอา7นิสัยนะคะ7นิสัยของคนที่มีความสุข เราทุกคนตามหาความสุขกันอย่างแน่นอนแหละนะคะความสุขอยู่หนใดนะคะประมาณว่าสุขาอยู่หนใดนะเมื่อไหร่ที่ ปลดทุกข์นะคะความสุข ก็เพิ่มพูนกลับมาทันทีนะคะเก็บทุกข์ไปทำไมเราจะต้องปลดนะคะปลดแอกตัวเองและก็ปลดทุกข์ออกไปนะคะประมาณนี้นะแต่7สิ่งของคนที่เขามีความสุขกันเนี่ยนะคะเราก็สามารถจะทำได้เช่นเดียวกันแล้วมันเป็นเรื่องนะคะง่ายๆมากๆนะคะเหมือนเส้นผมบางภูเขาบอกเลยว่าทั้ง7ข้อเนี่ยเขียนเป็นหัวข้อให้พวกเราเรียบร้อยใครนะคะที่เข้ามานะคะดูหัวข้อก็จะร้องอ๋อโอ้มันเรียบง่ายมันเรียบเรียบง่ายๆมันช่างง่ายง่ายง่ายได้อย่างนี้ แค่ได้เองเหรอในการสร้างความสุขนะคุณทำให้ได้ครบ7ข้อบอกได้เลยว่าความสุขก็เข้ามาเยือนคุณอย่างแน่นอนเอามาดูข้อแรกกันค่ะข้อแรกนะคะคนที่มีความสุขเขาจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นค่ะนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่สำคัญมากนะคะสำคัญมากๆมากๆก็คือว่าเรื่องของคนอื่นอย่าไปสอดแนมนะคะอย่าไปอยากรู้เรื่องของเขาเยอะเข้าใจไหมคะเสียเวลาเปล่าๆเอาเวลาที่จะต้องไปยุ่งวุ่นวายเรื่องคนอื่นกลับเข้ามานะคะดูแลตัวเองตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าดีกว่าอันนี้คือสำคัญมากเพราะโลกนี้มันเป็นนะคะยุคของการเปลี่ยนแปลง มี หลายๆคำศัพท์นิยามนะคะก็เรียก New Earth ก็คือโลกยุคใหม่นะคะแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ Energy พลังงานของชีวิตที่นะคะสามารถเปลี่ยนแปลงได้จะมีคำศัพท์นะคะที่เป็นภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น epigenetic นะคะ epigenetic นี่ตอนแรกมันโทโลจีก็ฟังมันอะไร epigenetic นะคะซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่เราก็จะต้องสนใจมันเกี่ยวกับพฤติกรรมของเราที่ไม่ต้องนะคะแบกรับกรรมของบรรพบุรุษเนอะไหมคะคุณจะอิสระนะคะจากโรคภัยที่ไม่ต้องนะคะเป็นทายาทของสุขภาพที่ตกทอดมาเป็นรุ่นๆอีกต่อไปถ้าคุณเข้าใจในเรื่องราวของการสร้างพฤติกรรมใหม่จากตัวคุณเองโดยที่นะคะใส่ใจในตัวเองและไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะเมื่อคุณไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านคุณมาศึกษาเรื่องที่ควบคุมได้ด้วยตนเองนั่นแหละนะคะมันจะมี ประโยชน์ต่อชีวิตคุณมากกว่ารวมทั้งคุณจะสามารถดูแลเรื่องสุขภาพของตัวคุณเองได้ถ้าเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะในการที่ อยู่ในจุดที่ตัวเองปรารถนาและต้องการในการเป็นตัวตนใหม่ของตัวเองนะคะโรคพันธุกรรมนะคะที่เคยตกทอดมาไม่ใช่ว่าจะเป็นโรคอะไรทั้งหลายแหล่ที่อดีตที่ผ่านมาถ้าคุณเข้าใจเรื่องของตัวคุณเองและขับเคลื่อนชีวิตของตัวคุณเองคุณก็จะถูกตัดกรรมนะคะจากการที่จะเป็นทายาทแข่ง ทายาทของสุขภาพนะอันนี้คือสำคัญมากนะคะดังนั้นคุณไม่ต้องเอาเวลานะคะในเรื่องราว24 ชั่วโมงของเราไปยุ่งเรื่องคนอื่น กลับเข้ามาโลกภายในของตัวเองนะคะเมื่อกลับเข้ามาโลกภายในของตัวเองนะคะเซลล์จำนวน50ล้านล้านเซลล์แต่ละเซลล์มีชีวิตของเขานะคะในร่างกายของตัวคุณนั่นแหละและแต่ละเซลล์เมื่อชีวิตมีชีวิตของเขาเขาก็จะมีอัตลักษณ์และก็มีองค์ความรู้อะไรมากมายที่คุณจะต้องนะคะมาสื่อสารกับโลกภายในของตัวคุณเองว้าวมาพูดมาถึงตรงนี้นะคะบอกเลยว่านะคะชีวิตทุกๆวัน24 ชั่วโมงในแต่ละวันมีบทเรียนใหม่ๆทุกๆวันเลยนะคะดังนั้นอย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมาสนุกกับเรื่องราวนะคะที่จะจัดการศีรษะจรดเท้าของตัวเองดีกว่าโอเคเรื่องที่2นะคะ สิ่งที่นะคะคนที่มีความสุขเขาจะทำคือ ไม่ดูถูกคนอื่น นะไม่ดูถูกคนอื่นยิ่งตื่นรู้เท่าไหร่นะคะก็จะยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตน และจะไม่ยกตนข่มใครว่าตัวเองเป็นผู้รู้กว่าคนอื่นยกตัวอย่าง พระพุทธเจ้า นะมหาศาสดาโลกนะคะผู้เป็นที่รักนะคะของผู้ที่ เข้าถึงธรรมะและจะรู้ว่าพระพุทธองค์ท่านทรงนะคะมีพระเมตตาและอ่อนน้อมถ่อมตนมาก แม้กระทั่งนะคะจันทันนะคะและหรือโสเภณีก็ตามท่านก็ไม่เคยดูถูกนะคะเพราะนะนี่คือสิ่งที่เป็นตัวอย่างได้นะคะเพราะท่านก็รู้ว่าดวงจิตของแต่ละคน นะคะไม่แตกต่างกับดวงจิตของพระองค์ท่านเลย ในการที่ตื่นรู้และมุ่งมั่นในการที่จะเข้าสู่นะคะความสุขสันติสุขนะในการตรัสรู้โดยชอบธรรมและนะคะปัจเจกพระพุทธเจ้าก็มีเยอะแยะมากมายเหลือเกินค่ะถ้าเกิดคุณศึกษาในเรื่องตรงนี้นะคะปัจเจกพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบด้วยตนเองโดยที่ไม่ประกาศศาสนาหรือไม่ได้ออกมาเผยแพร่ธรรมะให้กับผู้ใดแต่อยู่ในกระแสของตัวเองเพื่อที่ให้ตัวเองเข้าสู่นะคะในสนามพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวนะคะเป็นหนึ่งเดียวกับจิตจักรวาลที่มันบริสุทธิ์และก็นะคะอยู่อย่างที่ไม่แตกแยกเป็นความรักเป็นความเมตตาเป็นเนื้อเดียวกันกับนะคะพลังงานบริสุทธิ์ก็มีเยอะแยะค่ะนะคะถ้าเกิดศึกษาเรื่องราวต่างๆนะคะทั้งหมดนี้คุณจะเข้าใจนะคะคนอื่นก็เป็นเหมือนเราเราก็เป็นเหมือนคนอื่น สุดท้ายแล้วนะการที่จะไป ดูถูกดูแคลนคนอื่นก็เท่ากับว่าคุณกำลังนะคะก็เรียกว่า โลกกระจกสะท้อนอะนะคะคุณกำลังจะเผยไตข้างในบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกกับตัวคุณเองเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะเรื่องราวของการที่ให้เกียรติคนอื่นจึงเป็นเรื่องที่จะสร้างความสุขให้คุณได้ค่ะไม่มัวหมองใจนะคะให้เกียรติคนทุกๆอาชีพค่ะเพราะเขาเหล่านั้นนะคะซึ่ง มีการปฏิบัติไม่มีเขาเรียกว่าถ้าขาดบุคคลเหล่านั้นในเรื่องราวของการปฏิบัติงานในเฉพาะกิจนะคะเราก็จะมีในเรื่องราวของปัญหาว่าขาดแคลนคนที่จะต้องนะคะปฏิบัติหน้าที่ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำเข้าใจไหมคะดังนั้นทุกอาชีพเป็นอาชีพที่ทรงเกียรติทั้งหมดเลย อย่าเอาว่าฉันอยู่ในอาชีพนี้จะสูงกว่าสูงส่งกว่าอาชีพอื่นๆนะคะอันนี้ไม่ต้องใช้นะคะเมื่อไม่ใช้เสร็จปุ๊บเราก็จะไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีสภาวะของการที่นะคะใช้อารมณ์ในการที่เขาเรียกว่าอะไรใช้ความรักและความเมตตาเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวคลื่นพลังงานสูงดีกว่าเนาะหัวข้อตรงนี้มาก็ไม่อยากตีความเยอะเอาเป็นว่าอย่าดูถูกคนอื่นไม่ดูถูกใครเลยดีกว่าโอเคไหมอันที่3ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครสำคัญที่สุดนะคะสำคัญที่สุดไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพสาขาไหนก็ตามหรือคุณจะต้องการไปฝึกฝนเรื่องใดๆสักเรื่องหนึ่งคุณอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองในก้าวแรกของตัวคุณเอง กับก้าวที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะมีในเรื่องราวนะคะที่มันทอจี้ไปฝึก ทักษะ การที่ออกกำลังกายเข้าจังหวะนะคะก็เข้าจังหวะดนตรีก็มีการเตรียมตัวที่จะเทน้ำออกหมดแก้วเลยนะคะออกหมดแก้วเลยเพราะเรารู้ว่าเราเริ่มต้นจากศูนย์นะคะเราเริ่มต้นจากศูนย์หรือเราจะเคาะสนิมใหม่เราก็ต้องเตรียมพร้อมเทน้ำให้หมดแก้วพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะรับความผิดพลาดพร้อมที่จะนะคะแบบไม่ทันคนอื่นนะคะแล้วมันเป็นที่สาธารณะเป็นที่เปิดอ่ะเป็นที่เปิดเนี่ยเราก็จะพร้อมที่จะไม่อายนะคะไม่อายกับการที่เราทำไม่เหมือนคนอื่นอันนี้คือเราต้อง ฉีดวัคซีนตัวเราไปก่อนเลยนะฉีดวัคซีนตัวเราไปก่อนเลยเพราะคนที่นะคะที่เราเข้าไป ร่วมวงในการที่ฝึกนะคะการที่ออกกำลังกายเข้าจังหวะดนตรีหรือเรียกการเต้นน่ะเขาอยู่ตรงนั้นน่ะมา2ปี3ปี4ปี5ปีคือตามประวัตินะคะที่ทราบมาดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนที่ออกกำลังกายแบบนั้นมา2ปี3ปี4ปีแล้วเราเพิ่งเข้าไปได้1วัน1เดือนหรือ2เดือนก็ยังไม่เยอะนะแต่ถ้าคุณไปเปรียบเทียบนะคะจะเอาตัวเราให้ไปนะคะเหมือนกับคนอื่นที่อยู่หลายปีเลยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่แฟร์กับตัวเองเปล่าๆนะคะไม่แฟร์กับตัวเองเปล่าๆยกเว้นว่าคุณจะนะคะจูนกับ Higher Self นะจิตวิญญาณที่เก่งในเรื่องราวเฉพาะกิจตรงนี้ลงมาช่วยเลยอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะเพราะถ้าเกิดในจุดที่ ฉับพลันเนี่ยโนที่ก็จะจูนแบบนี้เหมือนกันนะคะจะจูนแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่เด็กแล้วก็คือ จะต้องการให้ตัวเองเป็นใครในชั่วโมงคับขันนะคะเราก็จะจูนจิตนะคะของคนคนนั้นไว้กับตัวเราเองเลยนะคะไว้กับตัวเราเองเลยเพื่อที่จะให้เรานะคะ the show must go on นะคะเพื่อให้ตัวเราเนี่ยเกิด confidence ความมั่นใจในการที่จะ ปฏิบัติการนะคะในเรื่องราวของเฉพาะกิจเฉพาะหน้าได้ ถ้าเกิดเอาตัวนี้มาใช้อยู่ต่อเนื่องก็ไม่ผิดนะก็ไม่ผิดนะอันนี้เป็นวิธีการที่จะนะคะได้นำพลังงานทางลัดนะคะเอามาใช้ได้เลยเหมือนกันดังนั้นถ้าเราไม่เปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นผู้ใดนะคะเราก็จะมีเส้นทางใช่ไหมคะในการฝึกฝน ในการพัฒนาและไม่ จำเป็นที่จะต้องนะคะเอาตัวเองไปแข่งขันกับใครด้วยในข้อนี้ไปเลยทีเดียวแข่งกับตัวเองแข่งกับตัวเองนะคะพัฒนาตัวเองแข่งกับตัวเองอันนี้ก็จะเกิดความสุขทันทีโอเคไหมอ่ะข้อที่4นะคะสุขกับปัจจุบันขณะสุขกับปัจจุบันขณะก็คือนะคะรู้จักขอบคุณในสิ่งที่มี ชื่นชมในสิ่งที่เห็นนะคะ เห็นใครที่ประสบความสำเร็จก็แสดงความยินดีกับเขาใช้มุทิตาจิตโอเคไหมนี่คือเป็นสิ่งที่นะคะสุขกับปัจจุบันโดยที่คุณจะได้ไม่ส่งคลื่นแห่งความขาดแคลนไปกับสิ่งที่ไม่มี เป้าหมายมีอ่ะใช่แต่สิ่งที่มีอยู่นั่นก็เป็นเรื่องราวที่หนุนหลังคุณเป็น เขาเรียกว่าเป็นข้าวเป็นของเป็นสิ่งของที่คุณมีล้วนอำนวยความสะดวกให้คุณได้ในปัจจุบันรู้จักขอบคุณสร้างความสุขในปัจจุบันได้มันก็จะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการที่จะส่งเสริมคุณให้นะคะไปเจออนาคตที่ดีเช่นเดียวกันและนะคะนี่คือสิ่งที่เป็นเคล็ดลับของคนระดับโลกที่เขาทำกันค่ะวันนี้นั่งฟังพอดแคสต์ระหว่างทำงาน นะระหว่างทำงานออกแบบก็นะคะไม่ว่าจะเป็นบล็อกทอกเตอร์นะคะแม้จะเสียชีวิตไปแล้วแต่ก็เสียชีวิตในวัย 86-87 ทีเดียวเชียวนะคะก็ บ๊อบพอกเตอร์นะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่สร้างนะคะในเรื่องราวงานเขียนและก็ แนวคิดในการที่จะสร้างชีวิตประสบความสำเร็จ ไว้กับบนโลกนี้มากมายเหลือเกินค่ะก็ขอยกย่องคุณบ๊อบพรอกเตอร์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเพราะฟังเรื่องราวนะคะเคล็ดลับอะไรต่างๆที่คุณบ๊อบพอตเตอร์มอบให้กับโลกใบนี้ก็นับได้ว่าถ้าพวกเราเอาไปใช้เราก็จะเป็นบุคคลอีกบุคคลหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องราวของการใช้กฎแรงดึงดูดไม่ต่างกับคุณบ๊อบพรอกเตอร์ค่ะนะคะหนึ่งในนะคะเขาเรียกว่าหนึ่งในกูรูของ สารคดี The Secret นะคะอันนี้ก็นะคะก็ถือว่า เป็นเรื่องราวที่ดีทุกคนนะคะกล่าวเสียงเดียวกันว่าพลังการขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่สั่นสะเทือนนะคะจากขั้วหัวใจเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมหัศจรรย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณรอนดาเบิร์นนะคะเทคนิคในเรื่องของการที่จะขอบคุณเกี่ยวกับการเงินก็ลึกซึ้งมากนะคะถ้าเกิดใครตามสารคดี The Secret โอเคไหม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวที่จะทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะเพราะว่า เป็นพลังงานที่มหาศาลมากและนี่ก็จะทำให้คุณเป็นบุคคลที่มีความสุขทันทีโอเคไหม ข้อที่5นะคะคือเป็นบุคคลที่ไม่ยึดติดค่ะโอ้โหเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนกันทีเดียวเชียวนะคะฝึกฝนกันอย่างมากๆนะคะแต่สำหรับคนรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี และที่มาพร้อมกับนะคะแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ นะคะเด็กยุคใหม่นะคะที่เขามีสื่อสารนะคะมี มีเดียอะไรต่างๆเกี่ยวกับพลังบวกนะคะแล้วก็ งานวิจัยเนี่ยนะคะก็จะเป็นการเกื้อกูลช่วยเหลือเขาได้อย่างมากๆนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของการอินเทรนเด็กยุคใหม่เขานั่งสมาธิกันเยอะมากนะคะเขาตั้งกลุ่มนะคะในเรื่องราวการนั่งสมาธิอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยและนะคะใช้ในเรื่องราวของคลื่นพลังงานรวมทั้งนะคะ ตัว affirmation น่ะเพื่อที่จะโฟกัสเป้าหมายในสิ่งที่เขาต้องการอย่างชัดเจนมากขึ้น เราจึงเห็นว่านะคะเด็กรุ่นใหม่ถึงลุกขึ้นมาสร้างเนื้อสร้างตัวและประสบความสำเร็จในชีวิตแบบชนิดที่ว่านะคะรวดเร็วกว่ารุ่นก่อนๆนะคะที่ยังนะคะมีในเรื่องราวขององค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้พลังงานในชีวิตไม่มากเท่ากับยุคนี้โอเคไหมดังนั้นเนี่ยนะคะคนที่อายุ 40 50 60 ขึ้นไปก็จะต้องถึงเวลาที่อย่ายึดติดนะคะข้อมูลเก่าๆที่เราเคยเรียนรู้มาค่ะมันถึงเวลาที่เราจะต้องนะคะ เอาหัวโขนเราออกไปและก็นะคะเอาตัวอัตราเกี่ยวกับตัวเลขของการอยู่บนโลกนี้นานออกไปเช่นเดียวกันเพื่อที่จะให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เรียนรู้เข้าใจเกี่ยวกับกายใจจิตของเราแบบเรียบง่ายตามวิทยาศาสตร์ของคนรุ่นใหม่ที่เขาทำกันค่ะถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้เราเข้าใจและมาบวกกับประสบการณ์ที่เราอยู่บนโลกนี้นานนะคะเราก็ต้องการเปลี่ยนแปลงและเราก็เอามาดัดแปลงใช้กับชีวิตเรานี่แหละค่ะนะคะมันจะทำให้เราได้ประโยชน์มากกว่าจะยึดติดว่าฉันอยู่บนโลกนี้มานานนะฉันอายุมากกว่าเธออีกนะคะไม่ต้องมาสอนฉันหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือเมนทอที่เรียนตามตรงนะเมนทอที่ก็ไปเรียนกับน้องๆที่เขานะคะมี YouTube มี TikTok บนโลกออนไลน์20 30ตอนเรา50กว่าแล้วนะแต่ก็ต้องเรียนรู้กับเขา เพราะ สื่อการที่กับเขาทำสื่อเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจง่ายนะคะทำให้เรารู้ว่าโอ้โหนะกว่าเราจะมารู้ว่านะคะในร่างกายของเราไม่ใช่สิในชีวิตของเราร่างกายของเรานี่คือเซลล์ใช่ไหมในชีวิตของเราเนี่ยนะคะมีองค์ประกอบไปด้วยนะจิตนะคะจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกจิตนะคะไร้สำนึกโอ้ยอันนี้ก็4จิตละเอามาอีกนะคะในเรื่องราวของสมาธินะคะปกติธรรมดาอานาปานสติก็คือเคยฝึกมาเรียบร้อยแล้วนะคะมานี่นะคะยังมีศาสตร์ในเรื่องเรานั่งสมาธิทรงฮิ้วนะคะนั่งสมาธิ ในการเปิดนะคะพลังงานจักระไหนจะเป็นเรื่องราวของนะคะการใช้สมาธิ4 8 8 8 8 8 4เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะถามว่าทำไมต้องเรียนรู้ก็เพราะเรื่องชีวิตมันเป็นเรื่องที่คุ้มค่ามากที่จะเรียนรู้ให้ชีวิตเราค่ะนะคะถ้าเราไม่รู้เรื่องชีวิตไม่ว่าคุณจะจบระดับไหนมาก็ตามนะคะเอาตัวไม่รอดค่ะนะคะเพราะว่า บนการใช้ชีวิตนะคะของการ อยู่บนโลกเนี้ยนะในเรื่องราวของกายใจจิตและจิตวิญญาณมันสำคัญที่สุดนะคะถึงแม้ว่าคุณจบมาระดับไหนมาก็ตามก็เอาความรู้ทางโลกเนี่ยนะคะเอามา adapt กับทางที่เราจะต้องนะคะรู้จักชีวิตในขั้นสูงสุดของจิตวิญญาณเอามาเข้าร่วมกันด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งยอดเยี่ยมมากนะคะดังนั้นองค์ความรู้ทั้งหมดทั้งทางโลกและทางธรรมไม่ต้องแยกกันค่ะเป็นคู่ขนานไปด้วยกันได้เลยนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าไม่ยึดติดโอเคไหมทีนี้นะคะความสุขที่จะต้องสร้างได้ของคนที่มีความสุขนะคะในชีวิตทันทีอย่างที่6ก็คือไม่เรียกร้องความสนใจจากผู้อื่นค่ะ นี่คือสำคัญมากนะคะ อันนี้ก็คือ ย้อนรอยนะย้อนรอยในชีวิตโอ้โหแต่ก่อนเนี่ย ใครไม่สนใจเราเนี่ยฮะมันก็จะมีอาการน้อยอกน้อยใจรู้ไหมวิธีอาการน้อยอกน้อยใจเนี่ยมันเป็นคลื่นพลังที่ต่ำมากนะคะเพราะมันเป็นคลื่นพลังที่คุณไม่รักตนเองและคุณไม่รู้คุณค่าตัวเองนะคะทั้งน้อยอกน้อยใจและก็นะคะกล่าวโทษตนเองเนี่ยนะจะเป็นคลื่นนะคะพลังที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆที่จะทำให้คุณสามารถนะคะถูกกลืนกินไปถูกหลุมดำกลืนกินไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดได้เลยอันนี้คือพูดเปรียบเทียบนะเพราะภาวะความรู้สึกแบบนี้มันเป็นภาวะความรู้สึกของคนที่ไม่รักตัวเองอย่างสิ้นเชิงนะคะจงฟื้นฟูกลับมานะคะถ้าคุณไม่ต้องการเรียกร้องความสนใจกับใครเลยนะคะในการที่จะใช้ชีวิตของคุณอย่างมีความสุขใส่ใจกับตัวคุณเองแบบ360องศาแล้วโฟกัสนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดเท้ารวมทั้งนะคะปกป้องในเรื่องราวความรู้สึกนึกคิดของคุณอยู่ในตัวของตัวเองอยู่ในโลกนะคะภายในของตัวคุณเองได้อย่างเต็มที่แล้วนะคะมีในเรื่องความเข้าใจของตัวคุณเองแล้วและคุณจะใช้ชีวิตร่วมกับสังคมนะคะทั่วๆไปด้วยความรักความเมตตาอย่างสบายค่ะเพราะคุณ เป็นตัวของตัวเอง คุณไม่ได้ขาดแคลน สิ่งใดๆอีกต่อไปนะคะสิ่งคุณสามารถเติมเต็มนะคะความรักนะคะความ สุขภาพแข็งแรงคือเติมเต็มทุกด้านนะคะให้ตัวคุณเองได้ดังนั้นจะไปเรียกร้องความสนใจจากใครไปทำไมมีแต่ใช้ชีวิตให้มีความสุขตามที่คุณปรารถนาและต้องการเท่านั้นเองก็เป็นความสุขแล้วเนาะส่วนอันที่7นะคะอันสุดท้ายนิสัยของคนที่มีความสุขอีกอันหนึ่งก็คือมีความสุขนะคะในมุมชีวิตของตัวเอง นะมุมชีวิตตนเองมีที่ไหนบ้างมีที่บ้านที่ทำงานนะคะและก็นะคะที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆที่คุณไปก็เป็นมุมที่สามารถให้ทำให้คุณมีความสุขได้ดังนั้นเนี่ยความสุขมันอยู่ที่ใจมิใช่หรือถ้าใจถือก็มีทุกข์ไม่สุขใสถ้าไม่ถือก็มีสุขไม่ทุกข์ใจคุณอยากได้ความสุขหรือทุกข์เลยเมื่อวานนี้ใช้นะคะวลีนี้เป็นนะคะหัวข้อเป็นตัวนำร่องนะดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะความสุขมันอยู่ที่ตัวคุณปรุงนะคะจากทั้งความคิดจากอารมณ์คุณจากคำพูดของคุณจาก การนะคะที่คุณจะดูแลตัวคุณเองเนาะแล้วมันก็มีนะคะพลังมากมายมหาศาลที่คุณจะทั้งได้ใช้นะคะเป็นเวิร์กช็อปนะคะเป็นเวิร์กช็อปในเรื่องของชีวิต 24 ชั่วโมงของคุณแล้วเมโทรจีก็เคยให้เวิร์กช็อปนะคะเวิร์กช็อปที่ 1 คือการเขียนสั่งนะคะเขียนสั่งจักรวาลนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการนะคะเขียนขอบคุณก่อนนอนนะเสร็จเรียบร้อยจะต่อด้วยในเรื่องราว plan สำหรับวันพรุ่งนี้อันนี้ก็สามารถที่จะทำให้คุณนะคะเข้าอยู่ในสนามพลังงานการฝึกตรงนี้ได้นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณฝึกนะคะจนกระทั่งคุณสามารถจูนนะคะความรู้สึกของคุณและอยู่ในคลื่นพลังงานสูงๆแล้วนะคะเวิร์กช็อปเหล่านี้อาจจะนะคะมีการผ่อนปลนไปได้เพราะยังไงคุณก็ได้ขึ้นยานของพลังบวกเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะจะต้องการที่จะต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะเวิร์กช็อปพวกนี้มันจำเป็นมากๆนะคะมันจำเป็นมากๆมันก็จะต้องการให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะมีในเรื่องราวของนะคะบันไดของพลังงานในการที่จะทำให้คุณฝึกนะคะฝึกเปลี่ยนเส้นทางสมองฝึกในเรื่องราวของการที่เข้ามาเป็นผู้นำหรือเป็น CEO ของนะคะความรู้สึกของคุณนะเพราะความรู้สึกของคุณนี่แหละมันเป็นตัวกำหนดอนาคต อารมณ์ดีนะคะอนาคตคุณก็ดีอารมณ์ไม่ดีนะคะอดีตที่ผ่านมาหรือชีวิตที่ผ่านมาจนปัจจุบันเนี้ยที่ยังใช้อารมณ์ไม่ดีอยู่คุณก็ได้ผลลัพธ์ของคุณเองนะคะดังนั้นวันนี้ก็ถือว่านะคะมโทจี้นำในเรื่อง7เคล็ดลับนะคะในการที่คนที่เขามีความสุขเขาใช้กันเรียบๆง่ายๆนะคะทบทวนได้จากหัวข้อที่มโนจี้เอาพิมพ์มาให้เป็นที่เรียบร้อยแต่ถ้าเกิดจะทิ้งท้ายตรงนี้สักนิดนึง ก็ดีใหญ่เลยนะคะเผื่อใครเข้ามาดูตอนท้ายๆคุณก็จะได้เอาแค่หัวข้อตรงนี้นะคะแบบน้ำๆไปใช้ได้เลยนะคะโอเค7นิสัยของคนที่มีความสุขก็คือ1นะคะไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น2ไม่ดูถูกคนอื่น3ไม่เปรียบเทียบตนเองกับใคร4นะคะมีความสุขกับปัจจุบันขณะ5ไม่ยึดติดสิ่งใดๆบนโลกนี้นะคะ6ไม่เรียกร้องความสนใจจากผู้อื่น7นั่นก็คือมีความสุขนะคะแบบสมถะในมุมชีวิตของตนเองโอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย